อ้าวสวัสดีครับพี่จ่อย
สวัสดีครับผมพอดีวันนี้วันที่ ยี่สิบหก อ่าก็ได้มีการรับสมัครไมค์ทองคำ ภาคกลางเนาะที่เวิร์กพอยต์พอดีพี่จ่อยก็เป็นครั้งแรกที่ได้มา คัดเลือกแล้วก็ออดิชั่นกับผู้เข้าประกวดในวันนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องเบอร์ที่ สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวพี่จ่อยก็จะทดสอบ ผู้เข้าสมัคร
ท่านแรกท่านแรกเลยเนาะวันนี้เนาะ
ท่านแรกเลยแล้วกันเนาะท่านแรกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมารู้จักกันว่าชื่อเรียงเสียงไรเสียงจะเป็นยังไงนะครับ
โอเคครับ
ไปติดตามได้เลยครับผม
โอเคอ่าอ่าถ้าเชิญเชิญฮะเชิญท่านแรกเลยฮะ
อ๋อ ครับสวัสดีครับโอ้ดูท่าทางมีความมั่นใจแล้วก็
โอ้ใส่เสื้อแรปเปอร์ด้วยนะแต่ว่าเขาชอบแรปเปอร์ด้วย
แรปเปอร์ด้วยแสดงว่าเป็นแฟนคลับของช่องยี่สิบสามเราเนาะ ดูท่าทางครับสวัสดีครับโอ้โหมีโอ้โหมี
มีสัมมาคารวะด้วย
สมาคารวะ
เออคารวะ
สมาคารวะครับ
ครับ
โอเคครับอันนี้
ถามก่อนถามก่อนชื่ออะไรอะไรเงี้ย
อันนี้ อ่าชื่ออะไรครับผม
ผมผมชื่อโชติพัฒน์พรพัฒนารัตน์ครับ
โอ้เสียงเสียงแปลกๆนะครับที่พี่น้อง
ติดเหน่อเนอะ
เดี๋ยวโชติพัฒน์ใช่ไหมครับผม
ครับ
โชติพัฒน์นะ โชติพัฒน์นามสกุลไม่ต้องกันเลยเนาะ
นามสกุลผมยาว
อะ
ยาวครับ
ยาวนะครับยาวผมอันนะ
มันเขียนไม่หมดเหรอพี่เอา
นะแล้วก็
ลองลองลองเขียนนามสกุลนามสกุลอะไรฮะ
พรพระ
พรพระโอ้โหนามสกุล
ธานารักษ์ครับ
ธนารักษ์ด้วยนามสกุลยาวมากจังหวัดอะไรครับ
ในผมขอดูโอ้โห ลายมือลายแทงฮะ
พอดี
ผม
จบป .สี่
อ๋อ
ผม
อยู่
คนคนกทมครับ
กทมใกล้ๆบางกอกนี่เอง
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวนะเขียนบางกอกได้ไหม
ได้ครับ
เขียนบางกอก
บางกอกครับ
ชื่อเล่นคงไม่ต้องนะ
ผมผมอยากบอกชื่อเล่นครับ
ชื่ออยากบอกชื่อเล่นด้วย
ผมผม
เอ้า
ผม
ชื่อ
ชื่อมาริเอครับ
ชื่อมาริเอ
ครับ
ที่เป็นตัวการ์ตูนป่ะ
อันมาริโออันมาริโอ
อ่ะ
มาริมาริเอนะ
ครับ
อายุเท่าไหร่ไม่รู้
ผมสามสิบสี่
กูเหน่อไปหมดเลยกูอยู่วัดกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ฮะ สามสิบสี่
อยู่
สามสี่ครับ
มีเดือนมีวันไหมสามสี่เท่าไหร่กี่เดือน
เออสามสามสี่
เต็ม
เอ่อ สามวันนะ
สามสี่สามวันนะ
ครับ
สามสิบสี่กับอีกสามวันอาชีพนี่
เออ
บอก
ไอ้ที่ผมผมเป็นเอ่อลิเก้
ไปลิเก
ลิเก้ครับ
ไปลิเกด้วยโอ้ตายแล้ว
ครับ
แสดงว่าต้องเสียงดีพี่จ่อย
แสดงว่าเสียงต้องดีแน่ที่มาจากเอ่อ
ใช่ใช่
อ่าลิเกเนี่ยพื้นฐานก็ต้องมีความรู้และเป็นความด้านเสียงที่ดี acting เสียงก็ต้องใช้ได้เลย
ทั้งวันคนเดียวรอทั้งวัน
ครับ
ใช่เอาอย่างนี้เลยพี่จ่อยจะฟังเสียง
ฟังเสียงแล้วเหรอ
มาริโอมาริเอใช่ไหม
มามา
มาริเอะ
มารีเอครับ
อยู่บางกอกอันนี้
ครับ
<laughs> อยากจะฟังเสียงแล้วรหัสไม่ต้อง
เอออ่ะผม
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์สองเก้า
ศูนย์สองเก้าเลยนะอ่าโอเคอ่ะอ่ะอย่างนี้เรามาฟังกันเลยไหม
ฟังเลยครับพี่จ่อย
ฟังฟังเลย
ผมผมจะลอง
เดี๋ยวร้องเพลงอะไรถามมาก่อนสิ
เพลงเพลงอะไรยังไม่ถามลืม
ของ ของของพี่นพรัตน์ไม้ห้อง
นพรัตน์ไม่หอม
ครับ
ลิเกเก่า
โค้งสุดท้าย
โอ้โหเสียงนี้ต้องใช้พลังเสียงแล้วก็เสียงดีมากเลยนะ
เสียงสู้
เอ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
ผมให้เริ่มเลย
น่าจะเพราะมากครับผมว่าเพราะว่าเป็นทางลิเกด้วย
โอ้โห มารยาทดีด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะแป๊บนึงครับแป๊บนึงโอเคครับ
เอาเอาเอา
อ่ะอ่ะพร้อมพร้อมไหมฮะทีมงานพร้อมนะพร้อมฟังนะฮะ
เอาท่อนไหนก่อนเลยเอาท่อน
พร้อมพร้อมเสียงปรบมือด้วยครับสอนปรบมือด้วย
เอาท่อนเอาท่อนขึ้นเลยครับ
ตบมือนี้
เอาเอาเอาที่ พี่ถนัดเลยฮะเนาะ
ถ่ายทีมงานด้วยวันนี้มาฟังด้วยตัวเองเลย
ใช่วันนี้นี่ไงเราถ่ายทีมงานด้วยเนี่ย
ทีมงานแล้วนะอ่ะ
ผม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 
ตั้งใจให้ดีนะ
ครับ
เราพยายามตั้งสติให้ดี
ใช่เขาน่าจะร้องดีอยู่แล้วแหละพี่ลิเกอ่ะ
โอเค ร้องดีลิเกเก่าโอ้โหสูดหายใจด้วย
อ่ะโอ้โหมี
โอ้โห
ยัง
เอาเดี๋ยวยังไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังยัง
ยาก
ทีมงานกูเล่นใหญ่อีกแล้ว
ทีมงานลุ้น
โอ้ลุ้นเพราะว่าเออนี่คือเป็นตัวเอกของเราเลยนะครับวันนี้
ทีมงานทีมงานลุ้นหน้าดูเลย โอ้โหตัวเอกเลยเอาเลยครับเริ่มเลยน้อง
ตัวเต็งเลยแหละ
รักเราจบลงที่โค้งสุดท้าย ได้ได้ไหมครับ
ต่อต่อที่ครับต่อ
ต่อต่อเรื่อยๆครับผมกำลังดีเลยฮะเนี่ย
พูดไม่ออกกระดูกมันคน ระเบิดต้องยืนซึมเศร้า เมื่อเขา รักผมผมลืมเนื้อ
โอ้โห
ลืมเนื้อ
ทุกอย่างเลยเนาะนี่ถ้าถ้าถ้าไม่ลืมเนื้อนี่เป็นไงผ่านเลยเนาะ
กำลังจะไป ผมให้เข้าเลย แต่ตอนนี้ใกล้ผ่านแล้วเดี๋ยวตอนนี้